สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง อังคารคลุมโปง Extreme ตอนยายไม่ใช่ยาย เรื่องราวเกี่ยวกับสาวคนหนึ่งที่เขาพาแม่ไปทำบุญ อยู่ๆแม่ก็หายตัวไปแบบปริศนา หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็กลับมาที่บ้านเอง แถมมีอาการแปลกๆทำให้คนในบ้านรู้สึกว่าไม่ใช่คนเดิม และบ้านหลังนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่สาวแว่นคนนี้เธอชื่อว่ามนทาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ส่วนยายคนนี้เป็นแม่ของมนทา วันนี้เธอพายายมาทำบุญปล่อยปลา แต่ยายก็บอกว่าอยากจะปล่อยปลาไหลมากกว่า ทั้งสองคนยืนเถียงกันอยู่สักพัก พอมีแต่ปลาช่อนแต่ยายอยากจะปล่อยปลาไหล ระหว่างนั้นเองก็มีสายจากที่ทำงานโทรมาหามนทา เธอคุยเรื่องงานไปสักพัก พอวางสายหันหลังกลับมา ก็เจอแต่รองเท้ายายถอดทิ้งไว้แต่ตัวยายหายไปไหนไม่รู้ ตอนนี้มนทาเสียใจมากๆ พยายามตะโกนเรียกหาแต่ไม่ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลย เธอเลยไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ และกลับมาที่บ้าน พอมาถึงบ้านมนทาก็นั่งร้องไห้ฟูมฟาย ระหว่างนั้นเองหนูเล็ก ลูกของเธอก็เดินลงมาถามว่ายายไปไหน ทำไมถึงไม่กลับมาด้วย แต่แม่ก็เหมือนสติหลุดไปแล้ว เอาแต่นั่งร้องไห้อย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย หนูเล็กก็เลยเอาแก้วปาใส่กำแพงจนแตก ให้แม่ได้สติ แล้วก็ถามอีกครั้งว่ายายไปไหนทำไมไม่กลับมาด้วย แม่ก็เอาแต่ขอโทษแล้วบอกว่าเธอทำยายหายไป จนถึงตอนนี้ก็ยังหายายไม่เจอเลย แม่ทำทุกทางแล้ว หนูเล็กที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนฝันสลาย เพราะว่ายายเป็นคนที่เธอรักมากที่สุด รักมากกว่าแม่ของตัวเองด้วยซ้ำ เธอสนิทกับยายมากๆ หนูเล็กร้องไห้พร้อมกับบอกแม่ ว่าแค่ยายคนเดียวยังดูแลไม่ได้แล้วจะไปดูแลใครได้ เธอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพ่อถึงทิ้งแม่ไป ก่อนที่หนูเล็กจะเดินไปเธอด่าแม่ว่าเป็นตัวปัญหาของบ้านนี้จริงๆ ตอนกลางดึกหนูเล็กเปิดประตูหน้าต่างดูว่ายายจะกลับมาไหม แต่ก็เจอบ้านตรงข้ามแอบมองแทน พอมันเห็นเธอมันก็รีบปิดผ้าม่านหนีไป เช้าวันต่อมาหนูเล็กได้ยินเสียงแม่โวยวาย เธอก็เลยไปแอบฟังแม่กำลังโวยวายกับตำรวจที่คุยผ่านทางโทรศัพท์อยู่ เพราะว่าเธอเป็นห่วงยายมากๆ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที ตอนนี้เหมือนแม่จะสติหลุดด่าตำรวจใหญ่เลย แล้วก็ปาโทรศัพท์ทิ้งไป หนูเล็กที่เห็นแบบนั้นก็กลัวทั้งแม่ แล้วก็กลัวยายที่ไม่รู้ว่าจะหาเจออีกไหม เธอมาแอบนอนร้องไห้ใต้ผ้าห่มคนเดียว ตอนกลางวันหลังจากที่แม่ได้พยายามทุกทางแล้ว ขอความช่วยเหลือทุกหน่วยงานแล้วแต่ก็ยังไม่เจอยาย เธอเลยตัดสินใจหาทางออกสุดท้าย โดยการไปพึ่งไสยศาสตร์ ที่ไหนว่าดีเธอไปหมด และมีที่หนึ่งที่เขาว่าเก่งมากๆ แม่ก็ไม่รอช้ารีบไปหาหมอผีที่นั่นทันที พอไปถึงก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านมาต่อคิวกันยาวเหยียดเลย เธอก็เลยรอคิวรอแล้วรออีกตั้งแต่เช้าจนค่ำ และในที่สุดก็ถึงคิวเธอสักที ป้าคนก่อนหน้าเดินมาปลุกเธอว่าถึงคิวแล้ว พอแม่เดินไปหาหมอผี ยังไม่ทันจะนั่งไม่ทันจะพูดอะไรแม้แต่คำเดียวเลย หมอผีก็พูดขึ้นมาว่ายายยังอยู่นะ ทำเอาแม่ถึงกับเวอไปเลยว่าหมอผีรู้ได้ยังไง หมอผีบอกอีกว่ายายยังอยู่แต่โดนผีบังตาเอาไว้เลยหาทางกลับไม่เจอแถมคนตามหาก็จะตามหาไม่เจอด้วยต้องทำพิธีนำทางกลับยายถึงจะหาทางกลับบ้านถูกแม่ก็ตอบตกลงไปอย่างไวว่าจะให้เธอทำอะไรซึ่งพิธีที่ทำก็คือเอารองเท้าและรูปของยายมามัดไว้ด้วยกันเรียกพิธีนี้ว่ามัดตีนเพื่อที่จะนำทางให้ยายกลับบ้านถูกแต่มีข้อแม้ว่าระหว่างทางให้ตั้งจิตนึกถึงยายคนเดียวเท่านั้นห้ามนึกถึงอย่างอื่นเป็นอันขาดไม่งั้นจะได้อย่างอื่นกลับไปแทนหลังจากทำพิธีไม่เกิน3วันยายจะกลับมาเองตัดมาที่บ้านแม่มาถึงก็เอารองเท้ายายที่ทำพิธีแล้วไปวางไว้บนเตียงนอนของยายโดยที่มีหนูเล็กยืนมองอยู่เธอไม่เชื่อว่าวิธีนี้จะได้ผลและคิดว่าแม่งมงายเอามากๆตอนกลางคืนหนูเล็กเปิดหน้าต่างดูว่ายายกลับมาหรือยังแต่ก็เจอบ้านตรงข้ามมันแอบมองอีกแล้วเช้าวันต่อมาเป็นวันที่1หลังจากทำพิธีเสร็จแม่เชื่อหมอผีมากๆไม่ออกตามหาไม่ทำอะไรทั้งนั้นนั่งรออย่างเดียวจนมาถึงคืนวันที่3ฝนตกหนักตอนนี้หนูเล็กหมดหวังและผิดหวังในตัวแม่มากที่ไปงมงายเชื่อหมอดูเพราะยายก็ยังไม่กลับมาเลยเธอเปิดม่านดูยายเหมือนทุกวันก็เจอบ้านตรงข้ามมันแอบมองอีกแล้วแต่วันนี้เหมือนมีอะไรแปลกๆไปเพราะเธอเห็นรอยเท้าเปียกน้ำของใครไม่รู้เดินเข้ามาในบ้านทันใดนั้นเองแม่ก็โผล่มาข้างหลังพร้อมกับบอกว่ายายกลับมาแล้วทำเอาหนูเล็กถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจแม่เลยทำความสะอาดเท้าให้ยายเสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนหลังจากที่เหนื่อยตามหายายมาหลายวันเช้าวันต่อมาหนูเล็กรีบตื่นลงมาดูยายเพราะคิดถึงมากๆเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากห้องยายแต่พอเปิดเข้าไปก็ได้ยินเสียงมันมาจากใต้เตียงเธอก้มลงไปดูเห็นถ้วยมันเลื่อนชนขาเตียงอยู่เลยทำให้เกิดเสียงหนูเล็กไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นพวกแมลงสาบหรือตัวอะไรอยู่ในถ้วยเธอก็เลยลองเปิดดูปรากฏว่าในถ้วยนั้นมันคือจิ้งจกนั่นเองแถมยังวิ่งเข้าไปในเสื้อเธออีกเธอก็เลยถอดเสื้อคลุมออกแล้วก็มาขยี้จิ้งจกซะจมกองเท้าเลยระหว่างนั้นเองเธอหันไปเห็นไอ้หนุ่มข้างบ้านมันแอบมายืนยิ้มมองอยู่ตรงหน้าต่างห้องยายเธอตกใจและกลัวมากรีบวิ่งขึ้นไปแอบใต้ผ้าห่มบนห้องตัวเองทันทีหนูเล็กนอนตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าอยู่แบบนั้นสักพักเธอหันไปเห็นอีกทางนึงก็เห็นเป็นภาพหลอนยายหน้าเละๆมานอนอยู่เธอรีบกระโดดลงจากเตียงไปที่พื้นแล้วคนในผ้าห่มก็ค่อยๆลุกขึ้นมาแถมมีเสียงหัวเราะคิกๆเหมือนยายอีกด้วยหนูเล็กรวบรวมสติใจกล้าอีกครั้งและลุกขึ้นไปเปิดผ้าออกก็พบว่าเป็นยายจริงๆที่ไม่ได้หน้าเละแต่อย่างใดทำให้เธอโล่งอกไปเลยเธอคิดถึงยายมากๆบอกกับยายว่าถ้ายายหายไปอีกเธอก็ไม่เหลือใครให้คุยด้วยแล้วในบ้านนี้หนูเล็กนอนตักยายและขอให้ยายร้องเพลงกล่อมเธอเหมือนที่ยายชอบร้องให้ฟังเมื่อก่อนตัดมาที่แม่ทางตำรวจโทรมาบอกว่าเจอศพยายแล้วลอยอยู่ริมคลองแม่รีบไปดูก็ร้องไห้โฮหัวใจแทบสลายลงกับพื้นแม่พยายามขึ้นรถรวบรวมสติโทรหาหนูเล็กทันทีว่ายายเสียแล้วแต่หนูเล็กก็ไม่รับสายเพราะว่าวางโทรศัพท์ไว้ข้างล่างทำเอาตอนนี้แม่ลุกลี้ลุกลนมากว่าจะทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจรีบขับรถกลับไปหาหนูเล็กที่บ้านแทนมาทางฝั่งหนูเล็กตอนนี้เธอโดนยายกดคอเธอแน่นแถมร้องเพลงเป็นเสียงแปลกๆอีกด้วยและเธอก็เริ่มรู้ว่านี่ไม่ใช่ยายคนเดิมเธอดิ้นจนหลุดออกมา ยายบอกว่ามาเล่นซ่อนหากันเหมือนเมื่อก่อนที่เราชอบเล่น แต่หนูเล็กก็กลัวมากบอกว่าเธอไม่อยากเล่น ยายก็เลยบอกว่าต้องเล่น กฎก็คือถ้ายายหาเจอจะเฉือนหูหนึ่งข้าง และตอนนี้หนูเล็กก็กลัวจนก้าวขาไม่ออก ยายก็นับไปเรื่อยๆ เพื่อให้หนูเล็กไปแอบ เธอรวบรวมพลังขาทั้งหมดที่มีรีบวิ่งลงไปข้างล่าง ซึ่งที่แรกที่เธอไปแอบก็คือตู้เก็บของในครัวนั่นเอง พอยายนับจนครบก็เดินมาทางครัวแล้วก็เหมือนจะเดินกลับไป แต่ที่ไหนได้ยายวาร์ปมาอยู่ข้างๆเธอในตู้แล้ว และเอาหูเธอไปข้างหนึ่ง หนูเล็กรีบคลานออกมาจากตู้ และยายก็มาจ้าเออีกข้างอีกแล้ว พร้อมกับบอกให้รีบไปแอบ หนูเล็กตกใจมากรีบไปแอบในห้องน้ำและล็อกประตูเอาไว้ ระหว่างที่ยายนับเธอพยายามทุบกระจกตรงช่องระบายอากาศในห้องน้ำเพื่อที่จะหนีออกจากบ้าน แต่โชคร้ายตัวดันไปติดกับเศษกระจกเข้า พอยายนับครบยายก็เป็นผีชาวล็อกทั้งวิ่งทั้งทุบเขย่าประตูไม่หยุดจนในที่สุดยายก็เปิดประตูเข้าไปได้ และหนูเล็กก็ออกจากบ้านมาได้ทันเวลาพอดี แต่ไม่พอยายยังวิ่งตามมาบนถนนอีกด้วย หนูเล็กวิ่งมาเรื่อยๆจนถึงสี่แยก และเธอก็หมดแรงล้มลงไปกับพื้น ยายก็ยังไม่เลิกตาม ทันใดนั้นเองรถจากไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้าชนหนูเล็กแบบจังๆ และความจริงก็เริ่มเปิดเผยขึ้น เรื่องราวย้อนกลับไปในวันที่ยายหายไปวันแรก ความจริงหนูเล็กเสียไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว หลังจากที่เธอโกรธแม่ปาแก้วเสร็จก็หนีออกจากบ้านไปและก็ถูกรถชนนั่นเอง ส่วนไอ้คนตรงข้ามบ้านที่ชอบแอบมอง จริง ๆ แล้วเขาคือยูทูบเบอร์ที่กำลังทำคลิปเกี่ยวกับความประหลาดของบ้านหลังนี้อยู่ จบลงไปแล้วสำหรับยายไม่ใช่ยาย เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย